ช่องคเณศายะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้นะคะ ช่องของเราก็มีเลขนำโชคดีๆ มาฝากเช่นเคยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากจะพลาดการติดตามเลขนำโชค มหาเฮงจากเรานะคะ ก็กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะ เมื่อวานเนี่ยทรายไม่ได้ลงรีวิวนะคะ แต่เลขธูปของเราเนี่ยก็เข้า สามหก นะคะ ฮานอยปกติค่ะ ซึ่งทรายเนี่ยก็ลองเล่นไปนะคะ เล่นตัวที่ตัวเองตีนะคะ ก็ได้มา หนึ่ง บาทนะคะ คือเราก็เล่นเพื่อให้ เอ่อเป็นความสุขความสนุกของเรานะคะ ไม่ได้เล่นเพื่อที่จะ เอ่อหวังรวยนะคะ หรือว่าเป็นนักพนันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราก็จะมาจุดธูปนะคะ ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศและก็องค์แม่ลักษมีเช่นเคยนะคะ เราก็อยากจะเน้นย้ำนะคะ ไม่อยากจะให้ไปดูเลขท้ายคลิปอย่างเดียว อยากจะให้ขอพรไปพร้อมๆกันเพื่อเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภค่ะ สำหรับใครนะคะที่ถูกนะคะ หรือว่ามีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำบุญที่ไหนนะคะ เดี๋ยวทรายเนี่ยจะรวบรวมนะคะ รายชื่อโรงพยาบาลหรือว่าแหล่งสถานมูลนิธิในการทำบุญนะคะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะคะ ที่จะโอนนะคะ หน้าเพจเนี่ยเดี๋ยวทรายจะรวบรวมนะคะ รายชื่อแล้วก็บัญชีธนาคารนะคะ ที่ทรายเนี่ยได้ทำประจำนะคะ ทำประจำเลยในการโอนเงินนะคะ ไปช่วยนะคะ สิบยี่สิบ บาทแล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่เราเลย ถ้าเกิดใครมีกำลังเยอะนะคะ ก็ช่วยเยอะการที่เราทำบุญโดยที่เราไม่ได้ระบุเจาะจงนะคะว่า บุญนั้นนะคะจะตกไปถึงใครนะคะ ก็เป็นบุญมหาศาลเหมือนกันนะคะ ได้บุญที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงนะคะ เราไม่รู้ว่าเออบุญโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไปช่วยแบบ สิบยี่สิบ บาทของเราเนี่ยก็ไปช่วยต่อลมหายใจนะคะ ต่อ เอ่อการช่วยเหลือผู้ยากไร้อื่นๆได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทรายจะรวบรวมไว้ให้นะคะสำหรับใครที่ อยากจะทำบุญแล้วก็ไม่มั่นใจเนาะไม่มั่นใจว่าโอนเงินไปแล้วเนี่ยเป็นสถานที่ทำบุญจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวทรายจะรวบรวมให้ที่หน้าเพจทรายจะทำบุญตรงนี้เป็นประจำเป็นมูลนิธิของโรงพยาบาลต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ เอ่ยสวดนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลขอพรท่านไปพร้อมๆกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมกังคณปติเยนะมะหา โอมกังคณปติเยนะมะหา โอมกังคณปติเยนะมะหาโอมกังคณปติเยนะมะหา โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหา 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 ข้าพเจ้า วันนี้ลูกได้จุดธูปนำโชคเพื่อขอโชคขอลาภให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ได้ผ่านมาดูคลิปนี้ทุกคน ขอองค์พ่อองค์แม่โปรดประทานเลขนำโชคเพื่อให้เพื่อนๆนำไป ปลดหนี้ปลดสินมีกินมีใช้ เมื่อมีกินมีใช้นำไปสร้างทานบารมีเพื่อยกถวายเป็นบุญให้องค์พ่อพระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมีในในลำดับถัดไปโอมสารติสารติสารติ เราก็จะขอแบบนี้นะคะ ทุกๆเช้า หรือวันที่ทรายมีเวลาว่าง ถามว่าวันไหนที่ทรายไม่ได้มาจุดให้เนี่ยบางทีเนี่ยก็คือทรายก็สวดขอพรของทรายเงี้ยทุกวันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มีเวลามาจุดธูปแล้วก็มีเวลามาดูธูปให้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมใหม่ๆนะคะทรายจะไม่จุดวันพระนะคะ แล้วก็วันไหนที่ เออเราไม่ว่างจริงก็ขออนุญาตที่จะไม่จุดนะคะ เพราะว่าทำงานประจำไปด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขตอนท้ายคลิปนะคะ ว่าท่านให้อะไรบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเลขธูปของเราเนี่ยก็ได้ออกมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือวันนี้ชัดมากเลขสวยมากค่ะ แปดหกหกนะคะ แปดก็คือสาม หกคือเก้านะคะ เวลาแทงก็อย่าลืมกลับแล้วก็ตัดนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะแทงเป็นนะคะ แปดหกนะคะ แปดเก้า หกหก เก้าเก้านะคะ หรือหกหก นะคะ แปดเนี่ยก็มักชอบมาคู่กับสามนะคะ แปดสามได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ตัวเลขน้อยนะคะ เพราะว่ามีเลขเบิ้ลนะคะ ก็ลองเอาไปแทงกันดูนะคะ เผื่อวันนี้เราจะได้โชคได้ลาภนะคะ จากองค์พ่อองค์แม่พระพิฆเนศนะคะ หกเก้า นะคะ อีกตัวหนึ่งหกเก้า ก็น่าสนใจนะคะ วันนี้ตัวเลขน้อยยังไง สายก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ